ก็ถึงบอกว่าที่คุณปอมแปมบวชนี่คือแบบโอ้โหแปลกมากนะแต่นางอยู่ได้
อืม อืม
อุ้ยตอนที่นางบอกเต้ยครั้งแรกหนูร้องไห้เลยนะ
ดีมาก
เออ
เหมือน
ทำไมอ่ะ
มันไม่มันไม่อยากจะเชื่อ
ไม่อยากจะเชื่อว่าเขาจะบวช
ใช่มันแบบ
ไม่อยากจะไป
เออไม่
กลัวไม่ตั้งใจ
อย่า
ไม่อยากจะไปเออนี่ก็ไปเดินถือเป็น
ทำกลัวไม่ตั้งใจทำ เออ
ดีใจดีใจมาก
นาง นางฟ้าอยู่หน้าขบวน
อืม
ใช่
จริงอ่ะต้องยอมรับว่าอีกสิ่งหนึ่งตอนเนี้ยเต้ยเป็นแบบว่าเหมือนพวก เอ็น จี โอ แบบว่าสิ่งแวดล้อมไปแล้วทำไมอะไรเกิดขึ้น
อ่า สนใจค่ะสนใจเรื่องนี้
เกิดจากตอนนั้นไปช่วยช้างเยอะไปหรือเปล่า
ถูกต้อง
ตอนอยู่กับอเล็กเยอะๆเห็นจะเข้าแต่ป่า
อืม
ใช่ก็คือเริ่มมันเริ่มมันเรื่องไม่ใช่เรื่องมันเริ่ม
เรื่องมันเริ่มเออ
เรื่องมันเริ่มมาจากการที่ช่วยช้างตอนนั้นแหละค่ะแล้วก็เหมือนกับ
ครับ
เราได้ไปเจอครูคนนึงพอดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเหมือนกับว่าจับพลัดจับผลูได้ทำค่ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เป็นสิ่งที่อเล็กซ์ชอบด้วย
อืม
อืม
แล้วเต้ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเหมือนแบบสิ่งที่ทำแล้วมีคุณค่ากับสังคมจริงๆเกี่ยวกับ
อืม
อืม
การให้การศึกษาเด็กๆเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ
ไปถึงไปถึงกับ
ยายกลับมาก่อนกลับมาก่อน
ถึง ถึงกับไปเรียนปริญญาโทเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมเลยเหรอ
เรียนค่ะ เพราะว่าเราเราเราทำเรื่องนี้อะ
ว้า ว
ขนาดนั้นเลย
ค่ะ
เออ
ใช่ทำเรื่องนี้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีความรู้เรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
เขาต้องไปเฝ้าเต่านะจ๊ะ
ใช่ใช่หนูชอบ
เต่ามาเฟือง
อะไรคือไปเฝ้า
มาก
ไปเฝ้าเต่าออกไข่นะจ๊ะ
เต่า
ยังไง
ใช่ค่ะ
นานไหมคะยังไงต้องเฝ้าเต่า
คือเต้ยทำปริญญาโทชื่อเต่ามะเฟืองพี่มดรู้จักเต่ามะเฟือง
วิทยานิพนธ์
เต่า
พี่น็อต
อ่ารู้
มาเฟืองรู้
รู้จักไหมคะใช่ตัวใหญ่มากๆอะไรเงี้ยแล้วมันก็แบบเหมือนจะเป็นสัตว์สูญพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็เขาขึ้นมากลับมาไข่ที่ที่หาดที่
ครับ
อืม
เนี่ยเต่าอย่างเงี้ยเต่าทะเลอ่ะ
ประเทศไทย นี่ตัวใหญ่อย่างนี้เลยนะ
อืมอืม
อืม
คือแบบตัวใหญ่เท่าเราอย่างเงี้ยตัวใหญ่เท่าอย่างนี้เลยอ่ะ
ครับ
เราไหน
ใช่ค่ะ
เราเรากันเนี่ย
เราเต้ย
เออ
<laughs> มันตัวใหญ่
ก็ได้
ตัวเท่า
ขนาด
มาก
มนุษย์เลยเหรอหนู
เท่าค่ะ
ฮะ
ที่เห็นอยู่นี่
เออ
โอ้
เธอ
ไงนี่
เออ
ตัวใหญ่
ไง
นี่ไง
โห
นี่ไงตัว
ตัวใหญ่
จริงด้วย
เท่าคน
ตัวใหญ่
จริงด้วย
เลย
มาก
มากแล้วชีมาตั้งแต่สมัยแบบไดโนเสาร์นะยังยังรอดมาอยู่จนถึงทุกวันนี้
อืม อืม แล้วชีว่ายมาจากไหน
ชีก็ไปทั่วเลยค่ะแบบใช่มาแบบไกล
ทั่วโลกว่ายไปเรื่อยๆแต่ต้องมา ต้องมาวางขายที่ประเทศไทยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
คือถ้าเขาเกิดที่ไหนเขาจะกลับมาวางไข่ที่นี่
นี่นี่คือกี่
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
ปีนะคะน้องเต่าคนนี้คือกี่ปีนะคะ
คืออันหมายความว่า
อายุ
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 อันนี้คือลูก
อายุ
เราไม่รู้
นางเหรอ
อ๋อนึกว่าถึงพันนาง
ใช่
อันนี้คือลูกเหรอ
คือชีอะอยู่มาตั้งแต่สมัย
นี่ลูกนางนี่ลูกนาง
เป็นสัตว์ที่ปรากฏตั้งแต่สมัย
ตั้งแต่สมัย
อ๋
ไดโนเสาร์แล้วรอด
ไดโนเสาร์
อฉันนึกว่าตัวนี้ก็ตกใจ
มาอย่างเงี้ย
นางไม่ได้อยู่มาเป็นล้านปี
หัวอายุล้านปี
ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้
เออ
ตายละ
บางทีเอมมี่ก็ต้องอ่านหนังสือเยอะๆนะเอมมี่อ่ะ
พี่เอมมี่
ไม่ใช่ก็เธอชี้นางหัวเอ้า
เออ นะ
อย่างชีชีตัวนี้ชีเพิ่งเกิด
นางตัวเนี้ยเหรอ
เออเออ
ไม่ใช่
ตัวนี้ชีเพิ่ง
เออ
ไม่ใช่ลูกนาง
เกิด
แล้วเธอต้องไปเฝ้าเขามาขึ้น
แล้วไปช่วยแล้วแล้วไงอ่ะ
อ่าแล้ว
ใช่ก็คือ
แล้วไง
ไงต่อคะไปดูเขา
ไปเฝ้าเต่าเหมือนเดินเต่าอะไรเงี้ยตอนแรกเต้ยก็เข้าใจว่าเดินเต่าคืออะไรนะแต่พอไปจริงๆก็คือเจ้าหน้าที่ต้องไปเดินหน้าหาดอะค่ะเดินจากฝั่งซ้ายไปถึงขวาของหาดอะแบบระยะเวลา
เพื่อ
เออเพื่อ
ไกลๆเพื่อดูว่าเต่าจะขึ้นมาไข่หรือเปล่า
แล้วแล้วไงอ่ะแล้วแล้วแล้วช่วยอะไรได้อ่ะ
ก็
กลัวคนมาขโมยไข่หรือ
ก็ไปดู
ไม่
ไง
ระบบ
ไม่ใช่ค่ะมัน
ปัญหา
นิเวศ
มีเรื่อง
มันคือพอเขามาวางไข่แล้ว
มันมีเรื่องน้ำท่วมรังด้วย
อ่า
ใช่บางทีเพราะว่าตอนเนี้ยระบบ
นิเวศมันพังหมดแล้ว
อะไรต่างๆมันใช่มันไม่เหมือนเดิมแล้วก็มีการขโมยไข่มีคนเอาไข่เต่า
อืม
ไข่ไปทำ
ไป
อ๋
กับข้าว
ขายอะไรอย่างเงี้ยไปกินเพราะว่าเข้าใจว่าเออเพิ่มสมรรถภาพใดๆแต่จริงๆแล้วมันไม่ไม่ใช่เลย
อ มันไม่เกี่ยวเลย
คือเมื่อก่อนมันอาจจะเยอะแหละเท่าที่มาฟังนะนะ
ใช่
อืม
ใช่ใช่
เมื่อก่อนมันเยอะมากถึงขนาดตามตลาดตามประจงประจวบขายกันแน่นไปหมด
ก็มีสมัยเด็กๆเรายังเห็นนะขายไข่
สมัย
ใช่
เต่า
เราเด็กๆเราไปจตุจักรไปซื้อไอ้กะใส่มืออะ
อ่
เออ
เคยได้เอาที่เป็น
า
อืม
กะกะอะ
อืม
ใช่
แล้วไข่เต่านี่ไม่ได้ทอดอยู่หลังตึกนี่เหรอ
ที่ฮิตกันอยู่ช่วงหนึ่ง
ป้าอันนั้น
มีขนมนั่น
ไม่
อันนั้นคนละ
ไม่ใช่คนละ
ไม่ใช่ไม่
ไข่เต่าค่ะยายใช่
ไข่กัน
นะ
คนละไข่
ใช่ค่ะ
เขาบอกเมื่อก่อนมันคงเยอะแต่เดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้ว
อืม
น้องก็เลยแบบเต็มที่กับสิ่งแวดล้อมตรงนี้เลย
อืม
ใช่แต่ว่าหลังๆเขากลับมานะคะแบบปีนี้น่าจะขึ้นมาเป็นเป็นอาจจะเป็นสิบลังได้แล้วอะค่ะ
อืมอืม
ใช่ใช่ค่ะมีรายงานว่าขึ้นมา
เพราะว่าตอนโควิดมันสงบมาไง
ใช่
แต่ตอนนี้มันกลับมาเหมือนเดิมแล้วก็ไม่รู้แล้วยัง
ใช่
เดี๋ยวมัน
ไง
เขากลับมาแล้ว
มีพัฒนาชายหาดอะไรเงี้ยระบบนิเวศชายหาดเขาก็มีการพัฒนาฟื้นฟู
อืม มันก็กลับ ฮะ
ถูกต้องถูก
อืม
นี่
ต้อง
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.